นอนเออนอนดีๆรู้จักนอนกันดีๆนะ เออเช้ามาก็อยู่ในตะกร้า เช้ามาก็มีความสุขเหมือนกันอยู่ในตะกร้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมชื่อโค้กหนูชื่อนางสาวโกกีนะคะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ ออกจากถ้ำกันแล้วค่ะ กีอย่าข่มขืนฉัน โกกี หลักฐานมีนะเนี่ย นั่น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  น้องเล่นอยู่ดีๆกี กี กีทำไมต้องทำร้ายน้องกี ยัง อะอะอะ นอนดีๆอยู่ในความสงบ อยู่ทั้งคู่เลย เออกอดกันดีๆห้ามทะเลาะกัน แม่จะถือไม้แส้ อ่า เออนอนกอดกันดีๆเออ นอนเล่นกันดีๆลูกเล่นกันดีๆอย่าเล่นแรงลูก เออ เออโกกิอย่าทำน้องแรงโคกอย่าทำพี่กิแรง ยัง ยังเล่นกันเบาๆเบาๆลูกนุ่มนวล นุ่มนวลเล่นกันนุ่มนวลพี่กิพี่กิทำน้องแรง อย่าทำน้องแรง เดี๋ยวแม่จะไปหาไม้แส้มาสักอัน เอามาไว้ฟาดเด็กดื้อเนี่ย นอนกันดีๆ นอนกันดีๆ เออนอนกันดีๆนอนดีๆนอนเล่นกันดีๆ แล้วที่ตั้งเยอะตั้งแยะหนูก็ไม่เล่นกันเอามาเล่นตรงเนี้ยนะ ไอ้นี่มันเป็นชั้นแม่ไว้เก็บของ แต่ต้องยกให้หนูอันนึงเนี่ยนะ เอาไว้เล่นกันเนี่ยนะ มันใช่ไหมลูก ว่ามันใช่ไหม โคกโคกโคก โคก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  อืมอืม อืม รุนแรงไม่ได้ ห้ามรุนแรงเข้าใจไหม ฟังบ่หูทั้งคู่เลย ฟังบ่ ฮะกิ น้องหยุดแล้วเจ้าหยุดเลยนะ อ่าอ่าน้องยังฟังนอนเออ หยุดเลย สำนึกมั่งไหม รู้จักมั่งไหม ห้ามมารู้จักฟังไหม รู้จักฟังกันบ้างไหมเออ อยู่อย่างนี้ดีมากโค้เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหม เราเป็นผู้ชายเราต้องเล่นไม่รุนแรงกับผู้หญิงกิอย่ารุนแรงกับน้อง เข้าใจไหมอย่ากุกิโกกิ ยังอีก หาที่แม่จะไปหาไม้แส้ไม้แส้อยู่ไหนเนี่ยกิน้องเงียบแล้วนะ กินั่น คอก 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 แม่จัดการนะฟังแม่นะนะเออโอเคกิบอสไปแกล้งน้องโกกิอย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้องน้องเงียบแล้ว น้องอยู่เฉยๆแล้วโกกิ เอาไม้แส้มาที่นี่อือหือ อืมอืมหยุดหยุดเลย หยุดเลย ดีดี ดีดี อย่าทำน้อง น้องยอมแล้วนะเห็นไหม เห็นไหม โอเค เห็นไหมน้องหนีแล้วเนี่ย น้องหนีแล้วเอ้ยโคกบอกไม่ไหวแล้วแม่ต้องลงไปปราบ ปราบเลยทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลย ใครดื้อฮะ ใช่ไหม อย่านะ หยุดทั้งคู่เลย อย่านะกี่นะจำน้องโคกสวัสดีครับ มามือมา เอามือมาให้แม่สวัสดีครับก่อน เร็วๆสวัสดีครับดีๆขอโทษครับก่อน ขอมือ ขอมือเนี่ยเร็วๆสวัสดีครับขอโทษครับโอเคไหม เอามือมาให้แม่ หยุดเลยหยุดทั้งคู่ห้าม อืมห้ามสวัสดีครับก่อน อ่ะนอนดีๆ เข้าใจไหม เราอ่ะอย่าดื้อนักเข้าใจไหม กีมันทำผมนะแม่เนาะ กีมันทำ กีมันทำโคกก่อนเนาะโคกไม่ได้ทำอะไรเลยโคกเฉยแล้วกีทำน้องนั่นนั่น นี่ เอฟ ซี ดู ความ ความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ อะไรกันเนี่ย โคกว่าหินอ่อนเลยเนาะเนาะโคกเนาะ โคกไม่หินอ่อนเลยสวัสดีครับแม่ก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนโอเคทำน้องนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยหาเรื่องเลยน้องเนี่ยทำน้องทำน้องไม่ได้เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเอานั่งดีๆเข้าไปนอนดีๆนอนดีๆกันเดี๋ยว stop stop สวัสดีครับก่อนน้องจะหลับแล้วเนี่ยเห็นไหม น้องมาเล่นตั้งแต่เช้าแล้วเหนื่อยแล้ว อ่ะผมไม่ไหวแล้วพี่กิผมไม่ไหวแล้ว โถกิกิปั้มน้องไม่ได้หยุดหยุดหยุด หยุดนั่นนั่น ทำไมต้องไปขี่น้องสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่ก่อนเร็ว เอ๊สวัสดีครับโอเคเห็นไหมสวัสดีได้แล้วเนี่ยรู้จักทำอย่างน้องมั่งน้องมันหวัดดีเนี่ยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยกีก็สวัสดีครับก่อนสวัสดีจ้ากีก็สวัสดีเนี่ย อ่ะ โอ้ยแม่จะทำไงกับเจ้าอืมวันนี้ นอนลงนอน stop นิ่งนิ่งเกะนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งเลยนะ นิ่ง นิ่งนิ่งเลยนะ ห้าวิสงบสติอารมณ์ ห้าวิอย่าทำน้อง นอนเฉยๆ คก อยู่เฉยๆเกะ อยู่เฉยๆฮะแม่บอกให้อยู่เฉยๆยัง แม่บอกอยู่เฉยๆยังนะยังนะอยู่เฉยๆกัน อยู่เฉยๆดูท้องพี่ อ่ะคกอยู่เฉยคนละห้านาที โอเคหนึ่ง สอง สาม โอ้ยมีใครเชื่อคอยสักคนหนึ่งไหมเนี่ยเอออ่ะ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  อ่ะอ่ะ โอ้ยอย่าลูก เก๊เก๊เก๊ครับน้องน้องจะนอนเห็นไหม น้องมันจะนอนเออกีก็นอนลงไปสวัสดีครับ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 แม่ช่วยหน่อยครับ ครับแม่ช่วยหน่อยช่วยกินช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยโอเคพี่กีแกล้งเหรอ เก๊ทำเนาะนี่กีส่งมาโถโถโถนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวพี่นัทต้องไปหาไม้มะยม เอฟ ซี มาตีเด็กดื้อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาอืม อืมอืม โอเคหาแม่ดีกว่ามา หาแม่ดีกว่า พี่โค้บอกหาแม่ดีกว่า หาแม่ดีกว่าสวัสดีครับครับผมครับผมแม่ช่วยด้วย <laughs> แม่ช่วยด้วยพี่กีแกล้งพี่กีอย่าแกล้งเนาะอย่าแกล้งเนาะไว้ อย่าแกล้งเนาะโอ้ยแม่ช่วยด้วยโอ้ยแม่ช่วยด้วยเอ้ยแม่ช่วยด้วยเอ้ยโอ้ยผมไม่ไหวแล้วแม่เก๋ stop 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 อ่ะ อ่ะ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 คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับอ่ะผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวหนูปราบลูกหนูก่อนนะ เอฟ ซี นะนะคะขอบคุณสำหรับคลิปนะคะทุกคลิปทุกไลน์โอ้ยจะไปไหนแล้วลูกเอ้ยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอก่อนขอบคุณครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีจ้า